ส่วนกระถางนี้นะคะ อันนี้ก็ลากลอยขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ จับเปลี่ยนเลยก่อนที่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นว่านมงคล ดูสภาพของน้องไม่ไหวแล้วนะคะ ก็เป็นว่านเศรษฐีก้านทองนะคะ เป็นว่านที่ดีของไทย สภาพแบบนี้เราต้องแก้ไขนะคะ ก็คือประการแรก ไม้เขาโตเต็มที่ โตเต็มที่เสร็จก็ขาดการดูแลนะคะก็คือลักษณะนี้ไม้ขาดธาตุอาหาร สังเกตดูนะคะ รากแน่นกระถาง ตัวนี้คือต้องเปลี่ยนกระถางให้เขานะคะ คือจะต้องแยกกอตัดแต่งใหม่หมดเลยนะคะ ตัวนี้ถ้าไม่เปลี่ยนตัววัสดุปลูก ไม่เปลี่ยนดิน ไม่เปลี่ยนกระถางนะคะ เขาก็จะตายจากเราไปในที่สุดนะคะ อันนี้ต้องเปลี่ยนดินให้เขาก็มาดูนะคะ วิธีการที่จะตัดแต่งในวันนี้ ตัดแต่งใบเสียๆแบบนี้นะคะ ตัดแต่งออกให้หมด เสร็จแล้วต้องมาแยกนะคะ เนี่ยดูรากเขานะคะ รากเขายังใช้ได้อยู่นะคะ แต่ดินหมดสภาพ ดินหมดสภาพไปแล้วนะคะ ต้องนำดินเก่าออก นำไปปลูกในดินใหม่ ตัวนี้เขาติดฝักด้วยนะคะ มีเมล็ดด้วย อันนี้ขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดนะคะ เนี่ย เมล็ดของเขาเป็นคล้ายๆเม็ดงานะคะ เราจะเอาตัวนั้นไปเพาะให้เกิดลูกอ่อนๆได้นะคะ ก็มาดูวิธีการกันเลยค่ะ ก็มีนะคะ กรรไกรมีดก็ไปหามาแล้วก็มาตัดแต่งได้เลยนะคะ ตัวนี้ยังไม่มีโรค ไม่มีเพลี้ย ไม่มีลายแดงนะคะ ก็ยังดีอยู่ เป็นแค่ใบแห้งขาดธาตุอาหารนะคะ แต่ถ้าเป็นมีโรคเกิดขึ้นใต้ใบนะคะ เขาก็จะ มีตัวเพลี้ย ลักษณะต่างๆนะคะ ตัวนี้ไม่มี อันนี้ไม่มี ก็ยังแยกยังขยายนะคะ ยังทำแยกได้อยู่นะคะ อันนี้ แต่ถ้ามันเป็นโรคเพลี้ยไฟไรแดงพวกนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆตัดยกกอเลยนะคะ ถ้าเป็นลักษณะนั้นให้ตัด นะคะ ให้เหลือแต่โคนต้น เสร็จแล้วค่อยนำส่วนนี้ไปปลูกนะคะ อันนี้ยังไม่เป็นไร อันนี้เป็นส่วนฝักเขานะคะ เก็บไม่ทันตัวนี้เมล็ดร่วงลงไปหมดแล้วนะคะ อันนี้เก็บไม่ทันลักษณะแบบนี้ ใบที่เสียๆตัดออกให้หมดไม่ต้องเสียดายนะคะเดี๋ยวเขาเกิดขึ้นมาใหม่แตกใบขึ้นมาใหม่ สังเกตดูรากนะคะรากยังดีนะคะยังโอเคอยู่นะคะอันนี้รากยังไม่มีปัญหา ตัวนี้พอเราตัดแต่งออกไปปลูกใหม่เขาสามารถดึงอาหารขึ้นมาใช้นะคะแล้วส่วนรากเขาก็จะเกิดรากใหม่นะคะก็จะทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้ดีต่อไปนะคะไม่ต้องกลัวตัวนี้ตัดออก รากเขาจะเยอะนะคะอันนี้ เนี่ยตัดแบบนี้เลย ส่วนนี้ก็ให้ตัดนะคะ ตัดให้มีรากติด ประมาณนี้นะคะจะเห็นว่ารากลอยขึ้นมา เราก็ตัด ลงมาสักประมาณเซนหนึ่งนะคะให้มีรากติดมาด้วย ตัวนี้นะคะได้แล้ว อันนี้อีกประมาณสัก1 เดือนนะคะพี่นิดจะมาอัปเดตให้ได้เห็น ว่าเขาจะเจริญเติบโตไปในลักษณะไหนนะคะ ทาปูนแดงนะคะตัวนี้ทาปูนแดงหรือปูนขาว ได้1ต้นนะคะ บางคนก็โยนทิ้งเลยอย่าไปทิ้งนะคะนำเข้ามาตัดแต่งใหม่ส่วนโคน อันนี้ แบบนี้ เดี๋ยวเขาแตกขึ้นมาใหม่นะคะเขาจะเป็น ต้นใหม่เกิดขึ้นมารอบนี้ รอบหัวตรงนี้นะคะเดี๋ยวเขาเกิดขึ้นมาใหม่ที่เราตัดแต่งไว้เราก็นำไปปลูกใหม่ แตกใหม่ขึ้นมาจะสวยกว่าเดิมนะคะเดี๋ยวเราไปปลูกกันใครมีปูนแดงทาปูนแดงใครมีปูนขาวทาปูนขาวนะคะวันนี้ปูนอยู่ในสวนไม่ได้เอามาที่บ้านนะคะพี่นี้ก็จะ ปลูกเลยนะคะวันนี้ ตัวนี้ดินที่เตรียมเอาไว้เป็นดินร่วนที่มีอินทรีย์วัตถุนะคะใครมีดินใบก้ามปูใช้ดินใบก้ามปูนะคะก็จะมีขุยมะพร้าว มีแกลบนะคะ แกลบดิบ ที่ผ่านการหมักแล้วผสมกับเปลือกไข่เปลือกไข่มีประโยชน์นะคะ และก็จะมีปุ๋ยคอกตัวนี้ มูลวัวเก่านะคะ ก็ผสมคลุกเคล้าแล้วเราจะปลูกว่านกันนะคะ ว่านเศรษฐีก้านทองก็มาดูกันเลยค่ะ ในส่วนของดินร่วน กับมูลวัวนะคะ ตัวนี้ก็จะมีธาตุอาหารนะคะ เพิ่มธาตุอาหารให้กับพืช ส่วนขุยมะพร้าวนะคะ ก็ดูแลเรื่องความชื้นนะคะ ให้พอเหมาะ แกลบกับเปลือกไข่นะคะ ตัวนี้ มีประโยชน์ มีธาตุอาหาร ก็ช่วยปรับโครงสร้างดิน ปรับ ดินให้มีความร่วนซุย ให้มีโพรงอากาศนะคะ ก็ทำให้รากชอนชัยได้ดีขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็นำผสมกัน นำมาปลูกเศรษฐีก้านทองนะคะ หลังจากนี้ไปปลูกเสร็จ ประมาณสัก1 เดือน พี่นิกจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ถึงการเปลี่ยนแปลง ต้นไม้ที่เราได้เปลี่ยนกระถางนะคะ กระถางที่ใช้นะคะ ก็ดูให้พอเหมาะกับต้นไม้ตัวนี้ พี่นิกก็จะใช้กระถาง 8 นิ้วนะคะ ใส่ลงไปเลย ใส่ดินลงไปก่อน พอประมาณ ปุ๋ยก็จะมีปุ๋ยคอกอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็ใส่ ต้นเศรษฐีก้านทองลงไป ก็เป็นการดูแลต้นไม้ของเรานะคะ อย่าไปปล่อยทิ้ง ถ้าเกิดปัญหาแบบนี้นะคะ มีวิธีแก้ไขเราก็ต้องแก้ไขให้เขานะคะ แต่ถ้ามันมีโรคใบเป็นโรคใบเป็น เพลี้ยไฟไรแดงที่มันเกาะเยอะเกินไป ตัวนั้นก็ตัดทิ้งไปได้นะคะ ถ้าเอาไม่อยู่ก็ตัดทิ้งไป เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็เป็นการดูแลต้นไม้ พอหลังจากนี้ไปเขาก็เจริญเติบโตได้ดีขึ้น เพราะได้ธาตุอาหารนะคะ เป็นการ ดูแลต้นไม้ที่ถูกวิธีนะคะ อันนี้ ส่วนตัวนี้เราก็เก็บเอาไว้เป็นแม่พันธุ์ต่อไปนะคะ ก็ปลูก เปลี่ยนกระถางเอาไว้อีกไม่นานนะคะ เขาก็จะให้ลูกใหม่เกิดขึ้นมานะคะ ก็รอเวลานิดนึง ใจเย็นๆนะคะ เลี้ยงต้นไม้ต้องใจเย็นๆ เปลี่ยนกระถางให้เขา อย่าลืมตัดแต่งรากออกไปด้วยนะคะ ใครมีเปลือกไข่ก็อย่าไปทิ้ง ตากแดดให้แห้ง บดๆตำๆแล้วนำมาผสมดินปลูก ได้ทั้งธาตุอาหาร โซเดียม แมกนีเซียม วิตามินต่างๆนะคะ และยังทำให้ดินมีความโปร่งด้วย อันนี้เรียบร้อยนะคะ ก็แก้ไขต้นเศรษฐีก้านทองนะคะ ในสภาพที่ แย่แล้วนะคะ ส่วนกระถางนี้นะคะ อันนี้ก็รากลอยขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ จับเปลี่ยนเลยก่อนที่ ใบจะเกิดลักษณะนี้ เยอะขึ้นมาเหมือนเมื่อกี้นะคะ ถ้าเราปล่อยไว้ก็จะลักษณะเหมือนต้นเมื่อกี้ ทำการแยกกอได้เลยนะคะ ตัวนี้เพราะว่า รากเขาลอยขึ้นมาแล้วตัวนี้เนี่ยรากลอยลักษณะนี้ ให้เพื่อนๆทำการแยกกอเลยนะคะ ก็นานไปก็จะขาดธาตุอาหาร ถ้าเราไม่เปลี่ยนกระถางให้เขา ก็จะโทรม แล้วก็ต้องมาตัดออกเยอะนะคะ เสียดายเขา ตัวนี้ใบยังสวยอยู่ ดึงออกมาเลยค่ะ เนี่ยดูรากเขาขาดธาตุอาหารนะคะ จับแยกออกมา รากแน่นรอบกระถางนะคะ ดินก็เริ่มธาตุอาหารหมดไป ตัดเลย เพื่อนๆตัดแยกแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยรากยังสมบูรณ์ดีอยู่นะคะ ด้านล่าง เราต้องเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินให้เขา เขาจะได้เจริญเติบโตเร็วขึ้นนะคะ ตัดออกมาลักษณะนี้เลย แล้วก็ไปปลูกในวัสดุปลูกเมื่อกี้นะคะ ส่วนผสมดินเหมือนกัน เชื้อโรคยังไม่มารบกวนไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ แยกเสร็จก็ไปปลูกได้เลย ทำตามได้เลยนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องกลัวเขาตาย ตัดแต่งแบบนี้เขาไม่ตายนะคะ บางคนไม่กล้าตัดรากออก ต้องตัดออกไปเขาจะได้รับอาหารที่ดีขึ้นนะคะ สร้างรากใหม่ขึ้นมา เนี่ย รากยังมีความสมบูรณ์อยู่ ตัวเล็กเราก็ใส่กระถางที่มีขนาดพอเหมาะไปก่อน เดี๋ยวปลูกเสร็จเราจะไปรดน้ำกันนะคะ ต้นใหญ่ใส่กระถางใหญ่นะคะ อันนี้ 11 นิ้ว ได้แล้วต้นใหญ่เรียบร้อยนะคะ ต่อจากนี้ไปเขาก็จะเจริญเติบโตได้ดี นี่คือการดูแลต้นไม้นะคะ ก็สับเปลี่ยนหมุนเวียนอยู่แบบนี้นะคะ ปลูกแล้วโตขึ้นมา โตขึ้นมาก็เปลี่ยนกระถาง เมื่อโตเต็มที่มีปัญหาแบบนี้ก็แก้ไขนะคะ แก้ไขเสร็จก็เปลี่ยนดิน รดน้ำ ใส่ปุ๋ยดูแล ก็เจริญเติบโตต่อไปนะคะ ต้นไม้ไม่ตายนะคะ เสร็จแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะนำไปวางไว้ตรงที่แสงแดดรำไรนะคะ อันนี้ชอบอยู่แสงแดดประมาณครึ่งวัน หรือ สาดส่องเช้าหนึ่งบ่ายหนึ่งได้นะคะ ตัวเศรษฐีก้านทองนะคะ และเมื่อติดเม็ดติดฝักพี่นี่จะมาพาเพื่อนๆขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวรดน้ำให้ชุ่มก่อนนะคะ อีก1เดือนนะคะ จะมาอัปเดต ให้ได้เห็นอีกครั้งหนึ่งสำหรับต้นเศรษฐีก้านทองชุดนี้